ประเทศไทยเนี่ยจะมีแผนที่เรียกว่า ปรับ กฎหมายที่จะให้ต่างชาติมาซื้อที่ดินหรือว่าซื้อ อสังหาในไทย เป็นสัดส่วนที่เพิ่มมากขึ้นได้นะอันนี้ก็เป็น เป็น ที่เขากำลัง จะทำกฎหมายใหม่นะครับเพื่อ ให้ต่างชาติเข้ามาลงทุนในไทยนะครับเพื่อ หาเงินเข้าประเทศนะว่าง่ายคือช่วงนี้ มันเป็นช่วงโควิดแล้วก็อย่างที่เรารู้กันนะครับหลาย อย่างในประเทศมันก็ซบเซาดังนั้น เขาก็ต้องหาวิธีการที่จะเอาเงินเข้าประเทศนะครับ นะวิธีการกระตุ้น ให้ต่างชาติมาถือหุ้น หรือว่ามาซื้ออสังหาในไทย ในสัดส่วนที่เพิ่มมากขึ้นหรือว่าให้ให้ คล้ายๆลักษณะ ให้สัมปทานเขานะครับ ให้เวลาให้ สัดส่วนของการเป็นเจ้าของ กับต่างชาติเพิ่มมากขึ้นนะครับเพื่อกระตุ้น เพื่อกระตุ้นยอดขายหรือเพื่อ กระตุ้นเอาเงินต่างชาติเข้าประเทศนะครับตอนนี้ที่ ที่ประเทศไทยกำลังทำอยู่นะครับ ส่วนที่ลาวก็นโยบายเขาเองเขาก็สนับสนุนเม็ดเงินลงทุนจากจีนอยู่แล้วนะครับที่จะเข้ามาลงทุนใน infrastructure โครงสร้างพื้นฐานแล้วก็กลุ่มที่เป็น โรงไฟฟ้าอะไรพวกนี้นะครับอสังหาอะไรพวกนี้นะครับ มันอยู่ในกลุ่ม infrastructure โครงสร้างพื้นฐานอยู่แล้วนะครับ นะดังนั้นทั้งไทยและลาวตอนนี้นะครับก็ต้องอาศัยเม็ดเงินลงทุนจากจีนนะครับ ดังนั้นถ้าเราจะเจาะจีนเนี่ยไทยแองเจิลได้ ทำไว้ให้หมดแล้วนะครับไทยแองเจิลเนี่ยมี connection กับจีนอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้กำลังหางานอย่างเดียวนะครับหา เรียกว่าหาตัวแทนนะครับหาตัวแทนหานายหน้าหาผู้ประสานงานนะครับหางานมาอย่างเดียว นะครับใครที่อยาก เติบโตไปพร้อมกับทุนจีนนะครับมาร่วมงานกับเราก็สามารถที่จะติดต่อมาที่ ไทยแองเจิลอินเวสเตอร์ ดอท คอม นะครับ นะก็เข้ามาศึกษาข้อมูลรายละเอียดในเว็บไซต์เรานะครับเราก็มี ข้อมูลรายละเอียดให้ดูอยู่นะว่าเราทำอะไรบ้างนะครับบริการ ของเราให้คำแนะนำอะไรบ้างนะครับ โอเคนะครับไว้พบกันนะฮะ ตอนนี้ก็ ยุคออนไลน์นะครับมันก็ต้องออนไลน์ไปก่อนนะดังนั้น ยุคออนไลน์ก็ต้อง ไทยแองเจิลอินเวสเตอร์ ดอท คอม นะครับ